ได้เนี่ยครูต้องสอนโตต่อโตแล้วก็ดังทุกคนเลย
โอ้ย ฟังข่อยก่อน
แม่นหยังอีกล่ะนี่
ข่อยเคยเกณฑ์ทหารมาก่อน
หมายความว่า
แม่น ข่อยเป็นผู้ชายยังบ่ได้ตัดหางงัวน้อยอยู่นี่ นี่เห็นบ่เห็นบ่ ฟังนะแม่ถ้าฟัง
ครู ครู ช่วยแล้ว
โอ้ เกือบซวยแล้วมันเป็นกระเทย
ครู คือว่าตำรวจเนี่ยมาตามหาครูมาตามหาทั่ววัดเลย
ตำรวจอยู่ไสวะ
คอยนี่แหละตำรวจ เฮ้ยไปไหนไปคนนี้ มานี่ เจ้าถูกจับแล้ว และเจ้าควรซอยตำรวจ ลากข้อแกงขายาไม่ให้เบิด เจ้านัดรับยาเพราะเบิดอยู่หม่องใด บอกมา
อุ้ยโปะเชะเลย งานเนี่ย สุหมูหันมันหนีไปใส่บ่ได้แท้ๆเลย
จังสั้น ก็ฝ้าวจับซุมมันให้เบิด สิได้ฝ้าวปิดคดี
กูว่าแล้ว เป็นหยังบักสมจิตถึงหับโทรศัพท์กู ที่แท้ ก็พวกตำรวจอยากลองดีกับกูนี่
ตำรวจหูโตมึงแล้วมึงหนีไปใส่บ่รอดดอก มึงสิยอมมอบตัวดีๆ หรือมึงอยากถูกจับตาย
เฮ้ยหยุด เฮ้ย